วันนี้จะพามาดูกบนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาอาหารให้เขากินด้วยค่ะ ขอดูหน่อยนะ โอ้ มีกี่ตัวคะเนี่ย อ้าว แล้วฝั่งนี้ก็มีด้วยนะ นี่ โอ้ย มาดูหน่อย ดูหน่อย นี่ หลบอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองอาหารให้มันกินดูสิ นี่นะคะ ดูซิว่ามันจะกินไหม โอ้ ลืมตาขึ้นมาแล้ว ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวให้ฝั่งนี้ด้วยค่ะ โอ้โห มีลูกแล้วเนี่ย นี่ ปิดไปก่อน <laughs> อย่ามากินแล้วนะ มากินกินเลย นะลอยมาแล้วค่ะ ลอยมาแล้ว เดี๋ยวดูฝั่งนู้นมีไหม โอ้โห กระโดดใหญ่เลย จะดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะมีดินอยู่ เขาน่าจะหาอะไรกินได้ อ่า เดี๋ยวลองให้มันดูสิ อืม ไว้ละ โอเค มันคงอิ่มอยู่เนาะ โอ้โห กินใหญ่เลยค่ะ ตัวนั้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปดูปลากันทีนี้ให้อาหารกบแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปดูปลากัน เดี๋ยวให้สระนี้บ้างนะ อ่า ดูสิ มากันไหม โอ้ รอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห มากินกันใหญ่ <laughs> นี่นะคะ วันนี้ก็เอาอาหารให้กบแล้วก็ให้ปลาด้วย โอ้โห มีปลาสีส้มด้วยนะคะ นี่ ให้กินแล้วนะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจของวันนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้อาหารกบกับปลาเรียบร้อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ